สวัสดีทุกคนพบกับโจ้ในช่วง SuperBike Podcast กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับครั้งนี้ขอเปิดประเดิมต้นปีด้วยการพามาทำความรู้จักกับ ห้า SuperBike ที่น่าสนใจในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ถือว่าเป็นดาวรุ่งตัวท็อปของแต่ละค่ายนะครับ โดยใช้ดูจากพละกำลังแรงม้า เครื่องยนต์ รวมไปถึงราคาค่าตัวนะครับ แล้ว ห้า โมเดลรุ่นนี้จะเป็นรถรุ่นอะไร จากค่ายไหนไปติดตามชมกันเลยครับ เปิดประเดิมรุ่นแรกกับ Ducati Panigale V โฟร์ อาร์ นะครับ ถือว่าเป็น SuperBike จากค่ายปีศาจแดง ที่กำลังร้อนแรงในนาทีนี้นะครับ และได้รับการยอมรับจากแฟนๆ ในวงการมอเตอร์สปอร์ตทั่วโลก ด้วยรูปลักษณ์สไตล์ตัวรถที่ทรงพลังดุดันเร้าใจมาพร้อมเครื่องยนต์ Desmosedici Stradale R วี โฟร์ ขนาด เก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ สองร้อยสิบแปด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย รอบ และสามารถทำ redline สูงสุดได้ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย รอบ ส่วนแรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบแปด นิวตันเมตรที่ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบนะครับ อีกทั้งทางค่ายยังเคลมมาว่าเจ้าปีศาจรุ่นนี้หากมีการปรับแต่งเพิ่มเติมท่อซิ่งจะสามารถรีดสมรรถนะสูงสุดได้ถึง สองร้อยสี่สิบ แรงม้าเลยทีเดียว เรียกได้ว่าโมเดลรุ่นนี้ดึงสมรรถนะจากตัวแข่ง World Superbike นะครับ และเป็นที่นิยมของทางฝั่งเอเชียและยุโรปเลยก็ว่าได้ และแน่นอนยังมาพร้อมกับช่วงล่างปรับแต่งเต็มระบบ โดยด้านหน้าจะเป็นโช้ค Öhlins เอ็น พี เอ็กซ์ ยี่สิบห้าทับสามสิบ ส่วนด้านหลังจะใช้โช้ค Öhlins เช่นเดียวกันนะครับ จะเป็นรุ่น ที ที เอ็กซ์ สามสิบหก พร้อมคาลิเปอร์เบรก Brembo Monoblock Stylema สี่ ลูกสูบ ขณะที่ด้านหลังเป็นคาลิเปอร์เบรก สอง ลูกสูบจาก Brembo เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังใช้ล้ออลูมิเนียม forged และยางซิ่งอย่าง Pirelli Diablo Super Corsa เอส พี นะครับ สำหรับรุ่นนี้เปิดราคาจำหน่ายในตลาดอินเดียอยู่ที่ หกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน รูปี หรือราวๆ สาม ล้านบาท ถือว่าสมราคาค่าตัวเลยทีเดียวนะครับ ต่อกันที่เทพเจ้าสามตาหรือ Aprilia RSV โฟร์ Factory Speedway LimitedEdition SuperBike ระดับเรือธงจากสัญชาติอิตาลีนั่นเองนะครับ ที่ถอดแบบมาจากตัวแข่งในรายการ MotoGP อย่าง Aprilia อาร์ เอส จี พี ด้วยชิ้นส่วนตัวรถที่ถูกออกแบบมาให้มีความ Aerodynamic บวกกับเครื่องยนต์ วี โฟร์ หกสิบห้า องศาขนาด หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ซีซี ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ สองร้อยสิบเจ็ด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพัน รอบ พร้อมแรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตรที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย รอบ และแน่นอนเทพเจ้าสามตารุ่นนี้นะครับ มีน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ สองร้อยหนึ่ง กิโลกรัม จึงทำให้โมเดลรุ่นนี้เป็นที่น่าสนใจของเหล่า biker สายสปอร์ตไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว นอกจากน้ำหนักตัวรถที่ค่อนข้างเพรียวและเบาแล้วยังมาพร้อมกับช่วงล่างระดับท็อปอย่าง Öhlins Smart อี ซี สองจุดศูนย์ และระบบเบรกจาก Brembo นะครับ พร้อมล้อตัวเทพอลูมิเนียม forged รวมไปถึงรัดยางสายฟ้าอย่าง Pirelli Diablo Super Corsa เอส พี ติดมาไว้ให้อีกด้วย ได้รับการยอมรับจากแฟนๆวงการมอเตอร์สปอร์ตทั่วโลก โดยจะจำหน่ายในราคาแนะนำที่ สองหมื่นหก พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์นะครับ หรือราวๆ เก้าแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาท สำหรับสาวก Aprilia นะครับ ใครสนใจโมเดลสายสปอร์ตนะครับ รุ่นนี้สามารถไปจับจองกันได้เลย สองตัวท็อปจากค่ายยุโรปกันไปแล้วนะครับ มาดูกันที่รถฝั่งทางญี่ปุ่นกันบ้างนะครับ เริ่มจาก Honda CBR หนึ่งพัน Triple R SP สองพันยี่สิบสี่ ซูไบรุ่นเรือธงจากค่ายปีกนกโฉมปีล่าสุดนะครับ ที่ถอด ดี เอ็น เอ มาจากโฉมรถแข่งในรายการ MotoGP อย่าง อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี นะครับ ที่มาพร้อมกับการอัปเกรดใหม่ทั้งในส่วนของรูปลักษณ์การดีไซน์ สมรรถนะเครื่องยนต์ ระบบช่วงล่าง และเทคโนโลยี เรียกได้ว่าปรับใหม่รอบคันเลยก็ว่าได้นะครับ โดยเจ้า ซี บี อาร์ หนึ่งพัน Triple R SP สองพันยี่สิบสี่ มาพร้อมขุมพลัง สี่ สูบเรียงขนาด หนึ่งพัน ซีซี นะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ สองร้อยสิบสี่จุดห้าหก แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบ พร้อมแรงบิด หนึ่งร้อยสิบสาม นิวตันเมตรที่ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบ พร้อมช่วงล่างกับโช้คหัวกลับรุ่น Öhlins ที ดี เอ็กซ์ สามสิบหก เอส อี ซี สาม นะครับ ขณะที่ด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวแบบ Pro-Ring รุ่น เอส อี เอ็กซ์ สาม ยางจะใช้เป็นรุ่นของ Pirelli Diablo Super Corsa เอส พี วี สาม นะครับ ที่รองรับการรีดสมรรถนะตัวรถในสนามแข่งโดยเฉพาะอีกด้วย สำหรับราคาการจัดจำหน่ายเจ้า ซี บี อาร์ หนึ่งพัน Triple R เอส พี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ยังไม่ได้เปิดเผยราคาอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งดูจากโมเดลตัวเดิมเนี่ยที่ขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผมเชื่อว่าโมเดลโฉมปีล่าสุดจะต้องอัพราคาขึ้นอย่างแน่นอน ไม่ก็ประมาณสัก หนึ่งแสน ถึง สองแสน ก็เป็นได้ครับ มาต่อกันที่สายสปอร์ตตัวท็อปจากฝั่งยักษ์เขียวอย่าง Kawasaki แซด เอ็กซ์ สิบ ดับเบิล อาร์ สองพันยี่สิบสี่ นะครับซูเปอร์สปอร์ตรุ่นฮิตที่เป็นนิยมของเหล่า biker บ้านเรานะครับ และเป็นรุ่นเดียวกับตัวแข่งในรายการ World Superbike นะครับ มาพร้อมกับสมรรถนะอันเร้าใจกับเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียงขนาด เก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ สองร้อยสิบ แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย รอบนะครับ พร้อมแรงบิด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นิวตันเมตรที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย รอบนั่นเอง พร้อมช่วงล่างที่เมื่อคุณได้ขับขี่แล้วไม่ต้องเขินอายอย่างแน่นอนนะครับ กับโช้คหัวกลับจากโชวะพร้อม sub tank ด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยว ใช้คาลิเปอร์เบรก Brembo Monoblock สี่ ลูกสูบนะครับ ขณะที่ด้านหลังเป็นคาลิเปอร์ลูกสูบเดียว พร้อมล้ออลูมิเนียม forged นะครับจาก Marchesini นะครับ และใช้ยาง Pirelli Diablo Super Corsa เอส พี นะครับสำหรับราคาค่าตัวนะครับ เปิดอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือราวๆ หนึ่งล้านแปดหมื่น บาทนั่นเองนะครับ ถือว่าถ้าใครมีตังค์เนี่ยก็สามารถไปจับจองกันได้เลย และปิดท้ายด้วยปลากระเบนตัวซิ่งจากค่ายส้อมเสียงอย่าง อาร์ วัน จี วาย ที อาร์ Pro ยี่สิบห้า Anniversary LimitedEdition นะครับ สปอร์ตตัวตึงนะครับที่มาพร้อมกับลวดลายแห่งความเป็นโมเดลฉบับตำนาน ที่ได้รับการออกแบบจากทีมวิศวกรที่พัฒนารถแข่งที่ได้แชมป์โลก World Superbike นำมาใส่ไว้ในรุ่นนี้ครับทำให้เจ้า อาร์ วัน รุ่นนี้มีน้ำหนักที่เบาขึ้น แถมยังรองรับ Aerodynamic ให้ดีขึ้นอีกด้วย และแน่นอนนะครับยังมาพร้อมกับขุมพลัง Crossplane ซี พี โฟร์ นะครับที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของทางค่ายกับเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียงขนาด เก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ที่ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ สองร้อย แรงม้าที่ หนึ่งหมื่ สามพันห้าร้อย รอบนะครับ และแรงบิด หนึ่งร้อยสิบสาม นิวตันเมตรที่ หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย รอบ นอกจากนี้ยังหล่อด้วยช่วงล่างตัวเทพอย่าง Öhlins เอฟ จี อาร์ ที่ด้านหน้านะครับ และ Öhlins ที ที เอ็กซ์ ที่ด้านหลังนะครับ ระบบเบรกจาก Brembo ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ปิดท้ายด้วยยาง slick Pirelli Diablo Superbike นะครับ มาใส่หล่อๆไว้ในรุ่นนี้อีกด้วย โดยโมเดลรุ่นนี้นะครับจะเปิดจำหน่ายเพียง ยี่สิบห้า คันนะครับ เปิดสนนราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน ยูโรนะครับ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หก ล้านต้นๆนะครับสำหรับใครที่เงินเหลือนะครับ แนะนำว่ามีเงินอย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องจองให้ทันด้วย ข้อสรุปนะครับกับ ห้า สุดยอดโมเดล SuperBike ของแต่ละค่ายที่น่าสนใจในปีนี้ จริงๆ ยังมีโมเดลโฉมอื่นๆ มาให้ชมอีกนะครับ ไว้เป็นคลิปพอดแคสต์ในครั้งต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังสนใจอยากมี SuperBike เอาไว้ลงสนามสักคันในชีวิตบอกเลยว่าไม่ยากเกินรอนะครับ ยังไงก็ขอฝากติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน SuperBike Thailand ได้ทุกๆช่องทางเลยครับสำหรับครั้งนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ